สวัสดีครับทุกคนวันนี้มันจะเล่นกับน้องอีกนะ นี่คือ map Block Rival จะไม่ให้น้องอะ ไป หนึ่งสองสามวิ่ง น้องกดสไลด์ตรงนี้นะ โอเคไหม
โอเค
เอ้ย กดสไลด์ดิ
ไม่อยากนะ
น้องอยากกดสไลด์ก็น้องก็กดนะ
แคปเชิดนะ
น้องดูนี่นะถ้าน้องจะสกัดน้องสกัด
อ่ะหนูเตะให้บัง
ให้น้องน้องเอาไปก่อน ถ้าน้องจะสกัดน้องสกัดแบบนี้นะโอเคไหมแบบเนี้ยแบบเนี้ย เข้าใจเนาะ
บัง
ว่าจะเอา เราน้องได้ด้วย คือที่หนึ่งคืออะไรอ่ะ
หนูกลัวหนูกลัวผีอ่ะ
น้องน้องมาตรงนี้หน่อยดิน้องมาตรงนี้
หนูกลัวผีอ่ะ
น้องมาตรงนี้หน่อยดิ
ไม่เดี๋ยวกันแต่หนูกลัวผีอ่ะ
อุ้ย อุ้ย อุ้ยอะไรอ่ะ
หนูกลัวผี
นี่อะไร
いいのか俺一人に下手な者がそんなに集まって
แต่หนูกลัวผีอ่ะ มันเป็นผีอ่ะนะ
見誤るなヘデクス。
มันผี มันเป็นผีแกพี่
俺の手は
อุ้ยอุ้ยน้องมานี่หน่อยดิ
อ่ะ
น้องมานี่หน่อย
ไหน
อยู่นี่
ไหน
นี่มันอยู่นี่มานี่หน่อย
บางมาเตะหัวหนูเลย
ไอ้น้องอย่าเพิ่งสไลด์นะ สวัสดี บอกว่าอย่าเพิ่งสไลด์ไงน้อง
ให้บังแล้ว สไลด์เลยเหรอ
เอาไปเอาน้องเอาไปก่อนไอ้น้องน้องดูเนี่ย ไปแล้วไปแล้ว ไม่เห็นน้องได้เลย
ค่ะ
<laughs> น้องรู้ได้ไงอ่ะอันนี้แน่
ก็หนู
มาดิ <laughs> น้องรู้ได้ไงอ่ะ
อ่ะบังไปเลย
อ่ะน้องน้องมานี่หน่อย
โอเค
เตะ เฮ้ยพี่โดนเอามามามาสไลด์มา สไลด์ <laughs> ดูดิมึงล่วงเลยอ่ะ
เอาไป
เฮ้ยทุกคนดูดิ
เอาไป
ทุกคนดูดิอะไรบังล่วงไอเราด้วยเลย อ่ะน้องสไลด์มา <laughs> นี่แน่ อ่ะน้องสไลด์มา น้องสไลด์มานะทุกคนดูดิ โอ้ย อ่ะน้องเอามาก่อนอ่ะน้องดูสไลด์นะสไลด์มาก่อน
เอาไม่โดน
เอาไม่โดน <laughs> เอาสไลด์มาก่อนสไลด์มาก่อน
ไป
อ่ะน้องสไลด์มาน้องสไลด์มา
เดี๋ยวกัน
น้องสไลด์มานะหนึ่งสองสาม โอ้เอาน้องไม่โดนเอาใหม่ หันหน้ามาหนึ่งสองสามน้องยังไม่ได้พูดซ้ำเลย หนึ่งสองสาม เอาเฮ้ยไม่สไลด์นะหนึ่งสองสาม เอาเอ้ยโอ้โหมาเอาอะไรตอนนี้เอามาก่อน หนึ่งสองสาม เอามา อลิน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 มาก่อนอลินมาก่อนอลินมาก่อนหนึ่งสองสาม
บางอ่ะ
หนึ่งสองสาม ไม่มาน้องกดสไลด์ด้วยนะน้องกดสไลด์แบบนี้หนึ่งสองสาม น้องสไลด์นะ
บางทำไมมันไม่โดนอ่ะ
กดอะไรเนี่ยเนี่ยสีฟ้าอะไรอุ้ยขอโทษขอโทษสีฟ้าอะไร
สีฟ้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
เฮ้ยน้อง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 เอาบอลดิ
สีฟ้าบางไม่มีสีฟ้าเหมือนหนูอะ
เอาน้องน้องมาดิ
เพราะว่าหนูเล่น
น้องน้องน้องอยู่นิ่งๆน้องกดสีฟ้าดิ
ถ้าหนูไม่เล่นนะมันก็จะให้สีฟ้า
聞いてる、潔。
อุ้ย ตายได้ไงกัน คือ เฮ้ยดูดิดูดิดูดิมันเตะครึ่งสนามได้
ใช่ หนูเก่งปะหนูกด
เฮ้ยมันกดเตะแล้วทุกคนโอ้ยอะไรกดเตะโคตรเทพเลยดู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 โอ้โหจะเข้าไหมจะเข้าไหม ต้องแข่งกัน
ไม่ต้องหนู
ปู อย่าเข้าอย่าเข้าปู
หนูเก่งปะบาง
เฮ้ยน้องน้องเมื่อกี้มันหักตีลังกาเลย
เย้ เย้ ไม่ชนะ ไม่ชนะ
ชนะเหรอมาดิ
ไหนบาง
น้องมาดิ น้อง
บาง
น้องกดสไลด์ดิ
อ้าวบาง
น้องกดสไลด์นะหนึ่งสองสาม
หนูไม่กดอ่ะ
ไม่กดอ่ะกดดิ
ถ้าหนูไปเล่นเรื่อยๆถ้าหนูเล่นเยอะอ่ะ
น้องน้องน้องกดสไลด์
มัน บางแต่ถ้าหนูเล่นเยอะอะ
น้องกดสไลด์ได้ปะ กดดิ
หนูขอกดพลังไม่ได้
น้องกดสไลด์หน่อย
อ่าหนู ทำไมกระดูกหนูจะหักอะ
น้องกดสไลด์ใหม่ ดิดูดูดูนะ น้องกดสไลด์อ่ะ น้องไม่โดดอ่ะกดสไลด์นะหนึ่งสองสาม
เอาบางทำหนูทำไม
ทำได้ไม่ใช่เหรอน้องลองสไลด์มาดิ
เฮ้ยบาง
ดูนะดูนะทุกคนดูนะ แย่งกลับมาได้ด้วย
บางเดี๋ยวหนูจะเตะเข้าไปอ่ะ
น้องดูเนี่ย น้องมาตรงนี้หน่อยดิ
หนูอยากเตะตรงโกง
น้องมาตรงนี้หน่อยดิน้องมาตรงนี้
บางแต่หนูอยากเตะตรงโกงอ่ะ
โกง
ใช่ตรงโกงเนี้ยเนี่ยอันขาวขาวอันขาวขาวอ่ะตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย
เอาน้องมาตรงนี้หน่อยดิ น้องมาตรงนี้หน่อยดิ
แต่บอลมันจะเข้าไหมอ่ะบอลมันจะเข้าไหม
น้องมาตรงนี้หน่อยดิ เข้า
คุณจะเข้ามา
เนี่ยมันขยับมาจะน้องมาตรงนี้หน่อยดิ มาตรงนี้มึงหน่อย
บังดูหนูสิ
เฮ้ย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 ไอ้บอส
ไอ้รูบอทเดี๋ยวหนูก็ต้อง ไม่เตะ
เตะมาตรงวันอ่ะน้องมาหามึงหน่อยดิ น้องมาหามึงหน่อย
กดสไลด์ อ้าว บังอ่ะ
เออว่าคือใจเกเรไอ้ยังไม่สักคำสับอยู่
บังไม่ต้องเป็นแล้วโคตรเก่ง
มาดีมาดีมาดีจะรอเหมือนเกาหลี เฮ้ยอะไรเนี่ยมาดี นี่มึงสับดอกน้องได้
บ้านหนูกระโดดได้ไหมอะ ถ้ามัน เราไปเรื่อย
เอาไป เฮ้ย
อย่า
น้องหักขามึงไม่ได้หรอก น้องหักขามึงไม่ได้หรอก เอามาดิ ดูครับดูทุกคนดูคนหัวร้อนนะ
ฮัลโหล
โอ้ทุกคนดูดิไม่เข้า
เข้าไปแล้ว หนูเข้าไปแล้ว
อ่ะน้องดูเนี้ย
บังไปไหนอ่ะอ๋อ
ปิว
บังแล้วก็ดูไม่ใช่หนูหนูเป็น
บัตร500
บังหนูมีบัตรบังหนูมีบัตรเลยนะ เนี่ย แต่บังเปลี่ยนไปช่องช่อง
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
บัง
ไอ้น้องน้องบอกมา
หนูไม่ได้
น้องมาตรงนี้ก่อนน้องมาตรงนี้ก่อนมานี่
นะ
กราบ bye bye นะ <laughs> ทุกคนหมดเลย กราบเอ้ย bye bye นะครับทุกคนดูอลินดูเด็กหัวเราะนะครับ บ๊ายบาย